สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในช่องกิ่ง tkp story นะคะ วันนี้พี่กิ่งจะมาแกงฟักทอง เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แกงฟักทอง แบบสไตล์แบบโคราชนะคะ พี่กิ่งก็จะแกงใส่พริกแกง ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ใส่หมู เห็นไหมคะ กิ่งจะใส่พริกแกงแล้วก็จะคั่วคั่วคั่วนะคะ พี่กิ่งตั้งกล้องบนเตาแก๊สนะ ก็จะคั่วคั่วหรือผัดผัดให้มันหอมนิดนึงนะ ก็จะทำแบบ เหมือนที่แม่เคยสอนให้ทำเนาะที่บ้านนะ ก็จะรวนหมู กับพริกแกงก่อน ให้มันหอมๆก่อนเนาะ วันนี้พี่กิ่งอยากจะแกงใส่ปลาร้านะ ใส่แกงฟักทองใส่ปลาร้านะ ก็จะรวนหมูให้มันหอมๆก่อน รวนหมูเสร็จนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลา พี่กิ่งก็จะกะเอานะ จะไม่มีตวงมีอะไรนะคะ พี่กิ่งก็จะกะ เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยประมาณเนี้ยนะ รวนหมูเสร็จ กิ่งก็ไม่ได้ทำภาพตัดต่อนะคะ พี่กิ่งก็จะทำแบบถ่ายสดๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมนะคะว่า พี่กิ่ง ตั้งใจที่จะทำคลิปนะคะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่า พี่กิ่งทำเองให้ใส่น้ำปลานิดนึง เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย หอมมาก จามเจิมจะเห็นหมด จะได้ยินเสียงหมดนะคะ เราเอาแบบสดๆเลย นะ เราเอาแบบสดๆเลยนะคะ ในการทำนะ พี่กิ่งก็จะทำจะคั่วก่อนนะ คั่วให้แห้งๆหอมๆก่อนเนาะ เดี๋ยว โอเคนะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะ เติมน้ำนิดนึง อันนี้ก็หอมละหอมได้ที่ ลองทำดูนะคะ พี่กิ่งเองอ่ะ พื้นฐานน่ะ เป็นคนโคราชนะคะ กิ่งเป็นคนโคราช รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เป็นคนโคราชนะคะ แต่พอมายุค รุ่นตัวเองก็มาขึ้น ได้ขึ้นเป็นคนขอนแก่นนะสำเนียงพี่กิ่งก็จะเป็นสำเนียงโคราชนะพี่กิ่งก็ จะอาจจะพูดอีสานไม่ค่อยได้นะแต่จะพูดโคราชแต่ก็ฟังออกทุกคนที่พูดอีสานนะคะ อันนี้พี่กิ่งรวนหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ รวนหมูเสร็จเรียบร้อยอันนี้จะแกงใส่ปลาร้า โอเค เนี่ยหน้าตามันจะได้ประมาณนี้นะ พี่กิ่งชิมนิดนึงนะชิมแต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะพี่กิ่งยังไม่ได้ใส่ปลาร้าเดี๋ยวจะชิมนิดนึง โอเค ได้รสละ หอม หอมไหมคะเพื่อนๆหอมไหมคะพี่กิ่งทำ แกงฟักทอง คั่วหมูกับพริกแกงก่อนหอมไหมคะ เนี่ยนี่ฟักทองนะพี่กิ่งจะใส่ฟักทองไปผัดกับหมูก่อนเนาะ อันนี้นะคะพี่กิ่งจะใส่ จะใส่ฟักทองลงไปนะคะเนี่ย พี่กิ่งตั้ง โทรศัพท์ไว้บนเตาแก๊สนะคะเพราะว่าพี่กิ่งทำกับข้าวที่ระเบียงนะคะ มันไม่มีพื้นที่นะอาจจะ ไอ้นี่หน่อยนึงนะคะ โอเค หน้าตาก็ผัดไปได้อย่างนี้แล้วนะเนี่ยหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็เติมเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปนะ เติมน้ำลงไปอันนี้พี่ก็ อาจจะจำแม่นะทำ สมัยเก่าสมัยโบราณเนาะแม่เป็นคนแก่โบราณเนาะอาจจะเราก็ลักจำจากแม่มาเนาะว่าทำแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ เราก็เติมน้ำลงไปเนาะพอท่วมฟักทองนะ พอท่วมฟักทอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดนิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะใส่ปลาร้า นะ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันเค็มไหม รสชาติก็นิดนึงเดี๋ยวพี่จะเติมปลาร้าลงไปนิดนึงพี่กลัวมันจะเค็มไปนะ อันนี้ ปลาร้ามาจาก บ้านนอกแล้วนะอันนี้ของแท้นะคะปลาร้าอันนี้คือปลาร้ายังไม่ได้ต้มนะ เนี่ยอันนี้คือของแท้นะจ๊ะ นี่คือใส่ปลาร้า ปลาร้ามาจากต่างจังหวัดนะคะพี่กิ่งจะไม่ซื้อปลาร้าในกรุงเทพกินนะคะ เดี๋ยวปิดฝานิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนแล้วพี่จะเติมปลาร้าลงไปนิดนึง ก็ทำกินง่ายๆ ฟักทองพี่กิ่งซื้อมาจากหน้าปากซอยนะ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆนะ ก็ประมาณ 25 บาท ก็เดี๋ยวมาแกงกินในครอบครัวเนาะ 4 คนเนาะ ถ้าเหลือก็จะเอาไปกินที่ทำงาน เราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวนะ ระหว่างรอให้มันเดือดเนาะ พี่ก็จะคุยกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ลองทำกินนะคะ พี่กิ่งจะไม่ใส่กะทินะ พี่กิ่งจะทำออกแกงแบบเหมือนอีสานเนาะ ใส่ใบแมงลักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผัดพริกแกง ใส่หมู ผัดพริกแกงกับหมูให้มันหอมๆ อาจจะเหยาะน้ำมันนิดนึงนะ น้ำมันพืชนิดนึง แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันหอมนะ แล้วพี่ก็จะใส่เติมน้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ผัดให้มันหอม แล้วก็จะใส่ฟักทองลงไป แล้วก็ผัดผัดผัด ผัดเสร็จแล้วก็เติมน้ำนี่ดูท่าทางน่าจะเผ็ดเนี่ย ไม่รู้ลูกสาวจะกินได้ไหม แล้วตัวเองก็อาจจะกินเผ็ดไม่ได้เหมือนกันนะ แดงสีแดงแจ๊ดๆเลยนะ รอนิดนึงนะคะ พี่กิ่งไม่ได้ทำภาพตัดต่อนะ พี่กิ่งก็จะถ่ายวิดีโอแบบสดๆเลยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะ ว่า กิ่งทำกับข้าวเองนะ ก็พยายามจะเรียนการตัดต่อนะคะ การตัดต่อภาพวิดีโออาจจะได้ดูมาสวยๆเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ได้ก่อน นะ เนี่ยพริกแกงพี่สาว ตำมาให้เนาะ ที่ไปบ้านตอนสงกรานต์เมื่อกี้ พี่สาวเขาจะตำพริกแกงที่บ้านเราให้ เครื่องมันจะถึงเนาะ แล้วก็ เราก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้นะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เก็บไว้ เวลาเราจะทำกินแล้วก็เอาออกมานะคะ อันนี้พริกแกงมาจากที่บ้านนะคะ พริกแกงก็สะดวกนิดนึง เราก็ไม่ต้องไป ได้เสียเวลามาโขกมาอะไรนะ อันนี้ก็คือใบแมงลักที่เตรียมไว้นะคะ พอดีกำหนึ่งกะว่าจะใส่หมดเลย เพราะว่าทิ้งไว้มันก็จะเน่าเนาะ เราซื้อมาน่าจะ5 บาทนะ ใบแมงลักเนาะ ถ้าภาษาอีสานเขาก็เรียกว่าผักอีตูนะคะ ผักอีตูนะ แต่ที่บ้านก็เรียกว่าใบแมงลักเหมือนกันนะคะ อาจจะเสียงก็อาจจะนิดนึง ว่า เป็นภาษาโคราชเนาะ ใบแมงลัก ใบแมงลัก ใบแมงลักนะ เป็นภาษาโคราช ใบแมงลัก แต่ภาษากรุงเทพใบแมงลักนะคะ ถ้าภาษาอีสานก็ผักอีตูนะคะ ผักอีตูนะคะ โอ้ ยังไม่เดือดเลย ยังไม่เดือดเลย โอเค พี่กิมก็จะประมาณนี้นะคะ จะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ระหว่างรอนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง YouTube ของพี่กิ่งนะคะ กิ่ง tkp story นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คอมเมนต์พี่กิ่งเอาไว้นะคะ เพราะว่าบางทีพี่กิ่งก็ไม่รู้ว่าใครมาติดตามพี่กิ่งบ้าง หรือว่ามาดูคลิปให้พี่กิ่งบ้าง ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะคะ เพราะว่าพี่กิ่งเองทำงานนะคะ จะมีเวลาว่างก็คือตอนเย็นอาจจะมาใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ บางทีที่ทำงานเราก็เข้าดูไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นช่วงเย็นช่วงค่ำเนาะ อาจจะดูคลิปเพื่อนๆ หรือว่าอะไรติดตามให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามพี่กิ่งนะคะ เข้ามาชมคลิปชมอะไรนะ พี่กิ่งก็อาจจะถนัดเรื่องการทำกับข้าวนะ ก็เลยเอาเรื่องกับข้าวมาลงใน YouTube ก็คือในเป็นฝีมือของตัวเอง ก็เป็นการที่ว่าเรารักจำจากพ่อแม่นะคะ เขาสอนให้เราทำเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะเปิดบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าจะดูว่าได้ยังอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้กำลังเดือดนะ ท่าทางดูจะเผ็ดนะคะ ตอนนี้ วันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วนะ เนี่ย ฟักทองนะคะ แกงฟักทองเนี่ย หน้าตาแกงฟักทองนะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่ปลาร้านะ เดี๋ยวจะจกปลาร้าให้เห็นเลยนะว่าเอาปลาร้าใส่นะ เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวก็ไม่อยากใส่เยอะ เดี๋ยวจะเค็ม นี่ปลาร้าแซ่บๆนัวๆค่ะ เดี๋ยวใส่ในแกงฟักทองนะคะ หอมหอมหอมปลาร้านะคะ หอมถึงบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ เข้ามาชมนะคะ มาดูซิว่าปลาร้าอร่อยไหม มาชิมแกงด้วยกัน มาชิมแกงแซ่บๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้มันต้มให้มันเปื่อยก่อนนะ ให้มันเดือดคลัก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 ให้เพื่อนดูนะ ดูนะคะ เพื่อนๆมาดูว่ากำลังเดือดนะ เดี๋ยวให้ฟักทองมันเปื่อยนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่ผักอีตู่ลงไป หรือใบแมงลักเนาะ อาจจะมีฟองนิดนึง เดี๋ยวเราเอาออกนิดนึงเนาะ ในช้อนฟอง เอาออกนิดนึงนะ หอมหอมนะเพื่อนๆ รสชาตินี่แซ่บเลย แซ่บอีหลี มาเข้ามาดูเข้ามาชมกันเร็วว่าพี่กิ่งทำอะไร พี่กิ่งทำอะไรมาดูมาดูมาดู หอมมาก หอมมากๆ หอมหน้าตาน่าทานไหมคะ ดูดิเนี่ย หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆมาดูนะคะ ดูดิว่าฟักทองเปื่อยหรือยัง เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าฟักทองเปื่อยยัง โอเค ฟักทองเปื่อยแล้วค่ะ ฟักทองเปื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักนะ ใส่เยอะๆเลย ใส่หมดนี่แหละ ทิ้งไว้ก็จะเน่าเปล่าๆนะ ก็ใส่ให้มันอยู่ในนี้แหละ ให้มันเป็นผักนะ ให้มันเป็นผัก แต่ว่าบางทีคนภาคกลางเขาจะชอบใส่กะทิเนาะ แต่พี่เป็นคนอีสานนะ พี่จะแกงแบบอีสานอีสานใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าพี่ก็จะอาจจะไม่ชอบเรื่องกะทิมากเท่าไหร่ หน้าตาน่าทานไหมคะ ดูดิ หอมหอมหอมใบแมงลัก ใบผักอีตูนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ ว่าหน้าตาน่าทานไหมคะ เอาดูเพื่อนๆดู โอเค เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ แกงฟักทอง ใส่ปลาร้า ใส่หมูนะคะ ใส่ผักอีตู แซ่บๆหลายเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้นะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่กิ่งทำ หาเมนูดีๆมาทำให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ